นะครับ ปีที่ได้รับยศนี้อะไรเนี่ยมันเป็นลักษณะของอาวุโสทางทหารซึ่งเป็นหน้าที่ของ เจ้ากรมสืบสวนตราที่จะต้องทำให้เรียบร้อย ครับ
ครับ
แล้วต้องเป็นคนชี้แจงนะครับว่าคนนั้นอาวุโสมากคนนี้ตัวอย่างนี้อย่างนี้นะครับต้องเป็นคนชี้แจงนะครับ
ทีนี้เมื่อถูกย้ายไปซะแล้วแบบนี้เนี่ย หน้าที่ก็เปลี่ยนการทำงานก็เปลี่ยนแล้วกลายเป็นว่าคนที่จะมาใหม่เนี่ยดูแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายของนักการเมืองผู้ถูกละเมิดตรงนี้ สิ่งที่ควรจะทำได้ในวันนี้เนี่ยไปปปช.
ครับตรงนี้
ไปฟ้องศาลปกครองหรือยังไง
คือตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทั้งสามท่านนี่จะคิดยังไงในเชิง นิตินัยนะผมไม่ทราบครับ
แต่ท่านแรกไปขอขมา
ครับผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมพูดแทนทั้งสามท่านไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผมนะผมโดนนี้ผมต้องฟ้องศาลปกครอง
ครับ
แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นการลดอำนาจผม
ครับ
นะครับเป็นการลดอำนาจผมเป็นการปิดกั้นมิให้ผมทำตามหน้าที่นะครับที่ผมได้รับตามกฎหมาย
ครับ
นะครับ ว่าผมได้รับตามกฎหมายเพราะว่าเป็นตำแหน่งนี้เลยแล้วอยู่ๆมาลดโดยที่ไม่ได้บอกว่าผมบกพร่องอะไร
ครับ
นะโดยที่ไม่มีบกพร่องแบบคือไม่มีการตัดสินว่าบกพร่องนะครับในการเอาความลับทางราชการมาเปิดเผยนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่าตรงนี้มันต้องดูว่าใครไปเปิดให้ใครลักษณะของการเปิดเผยเป็นยังไงถูกไหมครับ
ครับ การรายงานไปที่ นายกจะบอกว่าเปิดเผยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะการทำเรื่องไปถึงนายกเนี่ย ถือว่าอยู่ในสายบังคับบัญชา จะบอกว่าการทำหนังสือไปถึงนายกเนี่ยเป็นการเปิดเผยข้อมูลความลับของกระทรวงกลาโหมได้ไหมครับ
ก็คือ โอ้ นายกรัฐมนตรีมีสิทธิ์ที่จะรับฟังอยู่แล้วถูกไหมครับโดยในนะเนี่ยนะครับคือตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของทางเทคนิคอยู่เหมือนกันว่า
ครับ
เรื่องของผมกับท่านเนี่ย ผมกับท่านเลยนะ ท่านเนี่ยเป็นผู้บัญชาแต่ผมมีปัญหากับท่าน ถ้าผมรายงานไปให้ท่าน นะท่านก็
ท่านก็ต้องกักผม
ตั้งกักผมไว้ก่อนท่านก็ไม่ถึงแล้วถูกไหมหนังสือฉบับนี้ก็ไม่ถึงนายกแน่นอน
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับ
ถูกครับแต่ผมต้องการให้ ผู้บริหารสูงสุด
ได้ทราบพฤติกรรม
ได้ทราบและได้พิจารณา
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นการฟ้องแล้วถูกไหมฟ้องว่าอึดอัดแล้ว
ครับ
นะครับฟ้องว่าอึดอัดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นโดยการร้องเรียนไปเนี่ยโดยนัยยะก็ต้องตีความโดยลักษณะที่ว่าจะเป็นการเผยแพร่เอกสารหรือไม่มันก็ยังไม่ชัด
ครับ
งั้นการจะระบุว่าเป็นความผิดก็เลยไม่ระบุก็เลยใช้วิธีการปรับเปลี่ยนหน้าที่
ก็คือลดอำนาจนะฮะ
แต่นี้โดยหน้าที่ถ้าเกิดสมมุติท่านได้ ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย สมมุตินะครับ <laughs> วิธีการตัดสินใจเมื่อมันเกิดข้อขัดแย้งแบบนี้แล้วเป็นข่าวมาแบบนี้เนี่ย ท่านจะออกคำสั่งลักษณะแบบนี้ไหม
ผมไม่แตะต้องหรอกคำสั่งลักษณะนี้เพราะว่ามันสะเทือนทั้งขวัญกำลังใจนะครับมันสะเทือนทั้งขวัญกำลังใจมันเป็นการเปิด
ครับ
มันเป็นการเปิดนัยยะสำคัญของความตั้งใจของตัวเองความปรารถนาตัวเองเลยว่า จะต้องขจัด คนที่เป็นขวากหนาม
ครับ
เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ วัตถุประสงค์ตรงนี้มันสูงสุดตรงไหน มันเลยทำให้มองถึงยุทธศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับพลัง กองทัพ
ครับ
นะครับ
แต่ในทางหนึ่ง
เพื่อให้กองทัพเนี่ย
ครับ
มาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวผมนี่ตีความชัดเจนนะครับเพราะว่า
ครับ
เราต้องพูดในเชิงวิชาการผมก็ไม่ได้ ผมก็รู้จัก พลอากาศเอกกำพลเป็นการส่วนตัวรู้จักกันดีเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาเนี่ยนะครับ
ผู้กำพลครับ
แต่คราวนี้ผมพูดในหลักการของวิชาการก็ดีหลักการของ ความถูกต้องก็ดีนะครับคือถ้าเผื่อเป็นเชิงวิชาการเราก็ต้องบอกว่า ไอ้การที่เอาคนที่อาวุโสน้อยข้ามทุ่งมาเนี่ยนะมันเป็นการผิดหลักการของการบริหารจัดการอยู่แล้วสองในการที่ขจัด คนสามคนไม่อยู่เป็นขวากหนามเนี่ยมันก็เปิด จุดอ่อนให้มองเห็นเลยว่า ต้องการอะไรต้องการที่จะเกิดช่องทางที่จะ นำพาไปสู่ วัตถุประสงค์ของพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดอยู่หรือเปล่าหรือเอาใจใครหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่า ในการที่จะ ขจัดนะครับแล้วตัวคนตัวเข้าไปเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมได้เรียนไว้ว่าปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็น
ครับ
พูดง่ายว่า เป็นคนที่จะนะครับ บิ๊กเซเลยแหละเพราะว่าเป็นคนที่รับเรื่องมา
ครับ
นะครับคือ เห็นสมควรเห็นไม่สมควรสมมติว่าผู้บัญชาการทหารอากาศเสนอพลอากาศเอกกอไก่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปลัดกระทรวงคนแรกเลยแย้งก็ได้ แย้งเลยบอกว่าผมไม่เห็นสมควรนะเป็นงี้เป็นงี้นะ
ครับ
ผบ.ทอ.ต้องพิจารณาใหม่โดยที่รัฐมนตรีกลาโหมไม่ต้องพูดอะไรเลย
วันนี้มันจะกลายเป็นการแก้ผ้าให้ประชาชนดูไหมครับว่าตกลงแล้วนักการเมืองวันนี้ลุแก่อำนาจใช้วิธีการ
โอ้ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ แน่นอนแหละครับก็คือรู้แต่อำนาจเพราะว่าต้องการให้ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนา
ครับ
ต้องการให้ได้พลเอกธนงศักดิ์มาเป็นให้ได้ถูกไหมครับมาเป็นให้ได้
แต่นี้คำถามต่อไปก็คือแล้วลักษณะแบบนี้เนี่ยจะเป็น เรื่องที่ทำให้กองทัพกับรัฐบาลแตกแยกกันไหมครับ
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะ
อันนี้เป็นมุมภายในแล้วนะครับเพราะว่า
เป็นมุมภายในเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับณตอนนี้เนี่ย
ครับครับ
กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ กระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นหน่วยงานในเชิงบริหาร
ครับ
นะครับให้นโยบายกองทัพ
กระทรวงกลาโหมและสำนักปลัดใช่ไหมครับครับ
ครับครับครับก็คือพูดง่ายว่าไม่ได้มาปกครองบังคับบัญชากองทัพโดยตรงนะครับก็คือบริหารจัดการในกิจการตัวเอง
ครับ สนับสนุน
กับมองถึง นโยบายที่รัฐบาลให้มาในเรื่องความมั่นคงทางทหารเนี่ย
ครับ
หรือการสงครามเนี่ยนะครับมามองตรงนี้นะครับแล้วก็ บริหารจัดการปกครอง ให้เป็นไปตาม นะครับนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับว่า งบประมาณนะครับในการที่จะควบคุมงบประมาณในการที่จะทำวิจัยและพัฒนาในการที่จะจัดหา แหล่งทรัพยากรสำรองให้นะเป็นหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมในเชิงนโยบายว่าโดยเรื่องของการเตรียมการ
ครับ
เพื่อให้เกิดกำลังรบนะฮะ นะแต่ว่าไม่ได้เข้ามา ดูแลรายละเอียดนะครับต่างๆพวกนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราถามว่าความแตกแยก
กองทัพกับรัฐบาลแตกแยกกันไหมครับถ้าเป็นลักษณะ
ในตอนนี้ไม่แตกแยกครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลรู้ครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะวินวินของรัฐบาลเองไม่ว่าใครคุณก็ได้เปรียบถูกไหมครับยกเว้นพลเอก ชาตรีซึ่งท่านไม่ได้เป็นคนในสายเพื่อไทยโดยตรง
ครับ
นะครับท่านมาทางสายพลเอกชวลิตนะครับก็เป็นอีกชิ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยพลเอกชาตรีเนี่ย ยังไงก็ต้องไม่ให้เป็นนะฮะเพราะว่าท่านเองก็ ไม่ใช่คนของพรรคถูกไหมครับไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ถ้าเป็นพลเอกธนงศักดิ์นี่เป็นคนของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับเพราะมีความผูกพัน
ครับ
นะครับอันนี้เราไม่ต้องนะครับ
ตามสายที่เราเห็นเลยว่ามันมีการเชื่อมโยงกันยังไงครับ
ครับเห็นนะครับมันชัดเจนนะครับก็ นะครับก็อันนี้ก็รู้กันอยู่นะฮะนะครับรู้กันอยู่ว่า จังหวัดพะเยามีสสพรรคเพื่อไทยยกทีม3คน
ครับ
หนึ่งในนั้นชื่อว่านายไพโรจน์ ตัน บรรจงมีน้องสาวแต่งงานกับ พลโท พงเอกอภิรักษ์โยธิน
ครับ
ซึ่งเป็นพี่ชาย ของ พลเอกธนงศักดิ์นะครับอันเนี้ย
อภิรักษ์โยธิน
คือตรงเนี้ยมันถามว่ามันโยงไหมผมบอกว่า
มันปฏิเสธความจริงไม่ได้ครับ
ผมก็ต้องขอประทานโทษว่าโอเคไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันอาจจะ ไม่สอดคล้องไม่ชัดเจนแต่ว่าเราถามว่ามันมี logic เพียงจิ๊ดเดียวเราก็ต้องยึดถือแหละครับคือตอนนี้มันพิสูจน์ไม่ได้บอกว่าผมคนละเรื่องอย่างสมมติว่าคนมาถามผมบอกว่าอ้าวพลอากาศโทวัชระนะครับ เป็นญาติอะไร กับสส ปทุมธานีอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> เพราะนามสกุลเดียวกัน
ครับพระนามสกุลเดียวกันผมบอกว่า
มันก็ต้องมีการชี้แจงใช่ไหม
ผมก็ต้องชี้แจงผมก็เขียนชี้แจงไปเลยบอกว่าเป็นญาติกันจริงแต่คนละแนวความคิด
ครับ
นะครับผมชี้แจงไปไม่ใช่ผมมาปิดอึมอำเอื้องให้สังคมเนี่ยมาเดาว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าให้เป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันหรือเปล่านะครับนะครับ
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ากองทัพถ้าพูดถึงกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยเกิดกรณีแบบนี้จะมีการตั้งคนคนหนึ่งเข้ามาเพื่อปกป้องการเมืองมากกว่าปกป้องประเทศเนี่ย ทำไมกองทัพเขาไม่ขยับอะครับเพราะหลายคนก็ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์จะมีผบ.ทบ.เท่านั้นเองที่ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกไม่สบายใจเลยแต่ว่าผอ.ทอ.ผบ.ทร.ก็ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรทำไมกองทัพไม่ขยับกองทัพสามเหล่าทัพ
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะมันเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่อย่างที่ผมบอกเป็นเรื่องการเมืองนะครับเป็นเรื่องการเมืองและตรงนี้
ครับ
นี่ของเนี่ยพลเอกเสถียรนะครับพลเอกเสถียรให้สัมภาษณ์ภายหลัง
ครับ
ถูกย้ายฟ้าผ่า
ครับ
ไว้ช่วงหนึ่งว่าผมยืนยันว่าทำตามความถูกต้อง ทำตามตัวบทกฎหมาย ถ้าผมทำตามความถูกต้องแล้วเป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ยอมรับสภาพแล้วแต่ผู้บังคับบัญชา ทั้งนี้ผมไม่รู้สึกเสียใจเพราะผมทำตามความถูกต้องยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิตก็ยอมทั้งนี้ผมไม่ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการแทรกแซงทางการเมืองหรือไม่ แต่ไม่เป็นไร เพียงแต่ผมทำตามความถูกต้อง และเมื่อ ถูกลักษณะ เช่นนี้ไม่เป็นไรอีกหน่อยผบ.เหล่าทัพก็โดนเหมือนกันผมเป็นตัวอย่างให้
อืม
อันนี้เป็นการทิ้งท้ายว่า ถ้าทำอย่างเงี้ยนะครับในสุดแล้วเนี่ย ผมเนี่ยกลายเป็น ไก่ที่ถูกเชือด
ซึ่งนักการเมืองต้องการเชือดไก่ให้ลิงดู
เป็นไก่ที่ถูกเชือด โอ้ชัดเจนครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มันเกิดขึ้นนะที่ว่าณตรงนี้ก็คือว่าโอเคนะคุณต้องทำตามใจผม
ครับ
แต่นี้ถ้าเผื่อว่าเขาได้ทั้งกระบวนเนี่ยทั้งได้ขบวนมานะครับในอนาคตเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับในขบวนเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็น คือเป็นความมุ่งมั่นคือกองทัพเนี่ยมีพลังอำนาจในตัวเองนะครับพลังอำนาจในตัวเองหลายอย่างนะครับพลังอำนาจในตัวเองเนี่ยนะครับก็คือการตอบสนอง ต่อ ภัยคุกคามที่จะต้อง ที่ประเทศไทยต้องเผชิญเนี่ยนะครับ ภัยคุกคามมันเกิดจากภัยภายในนะครับภัยคุกคามมันเกิดจาก จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ครับ อันนี้มีอยู่3ภัยคุกคามที่ทหารมองนะครับก็เช่น มีข้าศึกศัตรูนอกประเทศ ปัญหาชายแดนที่เสียเปรียบอาจจะต้องสูญเสียพื้นที่ ปัญหา ภัยภาคใต้นะครับซึ่ง มีแนวคิดจะแยกดินแดน นะครับด้วยใช้วิธีการสงครามก่อการร้าย นะครับหรือ ภัยคุกคามภายในที่มีกลุ่มคนต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นอย่างที่เขาต้องการอย่างเช่นคนกลัวมากนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในลักษณะที่แก้รัฐธรรมนูญฉบับ 250 นะครับตัวเนี้ยทหารก็เฝ้าดูแล้วว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนหมวดพระมหากษัตริย์ไหม
ครับ
หมวดอำนาจพระมหากษัตริย์ไหมหมวดอำนาจต่างๆไหมที่มันเกี่ยวข้องกับการปกครองอย่างนี้ทหารก็นะครับแต่ตรงเนี้ย ก็ยังมองไม่ถึงมันเป็นเรื่องของ การเมืองนะเนี่ยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งทำอะไรเพราะว่ามันยังไม่มีผลลัพธ์ออกมาถูกไหมก็เพียงว่ารู้ว่าโอเค นะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยใช้หมากเนี่ยเล่นก็คือขจัด3คนนี้ออกจาก ขวากหนามเนี่ยออกจากวิถีที่ตัวเองจะต้องการเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นความต้องการของ พลอากาศเอกสุกำพลเลยนะครับครับอันนี้ชัดเจนมากชัดเจนมากครับ
แต่กรณีที่กองทัพไม่ขยับทั้งสามเหล่าทัพไม่ขยับไม่ได้ออกมาในเชิงที่ต้องมา ปกป้องกองทัพแล้วก็บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่ควรทำหรือว่ามีลักษณะที่ทำให้ประชาชนมั่นใจได้สักนิดหนึ่งว่า วิธีการมาทำอย่างนี้ของนักการเมืองเนี่ยมันเป็นการแทรกแซงกองทัพซึ่งกองทัพคงยอมไม่ได้มันไม่มีลักษณะนี้ออกมาเพราะอะไรครับ
ประการแรกเลยเนี่ยนะครับประการแรกที่ผมมองโดยความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยมันยังไม่มีผลกระทบโดยตรงกับกองทัพ
ครับ
นะครับยังไม่มีผลกระทบกับกองทัพกองทัพยัง ยึดมั่นใน พระราชบัญญัติ การจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมอยู่ถูกไหมครับ
แต่ประชาชนมองเห็นเลยว่ามันกระทบแล้วอันนั้นเป็นความเห็นประชาชน
เป็นความคิดประชาชนนะครับเพราะประชาชนมองว่าคือประชาชนเนี่ยก็มีส่วนที่จะกระตุ้นนะฮะแต่ผมว่าทหารตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องเป็น อะไรล่ะสิ่งที่กระตุ้น ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันละเอียดอ่อนมากนะทุกอย่างมันละเอียดอ่อนมากนะว่า
ครับ
หนึ่ง ลักษณะก็ยังไม่มีพระราชโองการลงมาถูกไหมครับยังไม่เกิด
ครับ
นัยยะของ ความเป็นจริงว่าจะเอาคนนี้มาเป็นถูกไหมเป็นแต่เพียง
ครับ
ความตั้งใจความปรารถนา
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
ของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ขจัด ขวากหนามออกไปนะครับเพื่อจะ
ขวากหนามครับ
เสนอให้มันเป็นรูปธรรม
ครับ
นะครับแล้วก็จัดกระบวนการในสภากลาโหมนะครับณตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องไปดูว่า นัยยะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะครับสภากลาโหมจะว่าอย่างไรมันมีขั้นตอนอีกนะครับ
ครับ
ขั้นตอน
หรือว่าในส่วนของผู้นำเหล่าทัพมองว่าอ๋อกรณีนี้แดงเขาเล่นกันเองก็เลยไม่อยากยุ่งเป็นไปได้ไหมครับ
อันนี้ชัดเจนอยู่ครับเป็นไปได้อยู่แล้วครับ
ครับ
อันนี้อย่างที่ผมบอกไงมันเป็นเรื่องของแดงปะทะแดงนะครับ
ครับ
ก็คือเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า มีหลายคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องมาด้วยการเมืองก็ต้องไปด้วยการเมืองนะครับก็คนก็พูดกันอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้ผมก็
ครับ
อะไรล่ะในฐานะที่ว่า เข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะฮะ มันก็ชัดเจนเลยว่ามันเป็นการที่ เอา คนที่ตัวเองเนี่ยควบคุมได้ดีที่สุดเนี่ยมาเป็น
ครับ
นะครับอีกคนหนึ่งควบคุมได้แต่ไม่ดีที่สุด ครับ
ครับ
นะครับไม่ดีที่สุดก็เลยไม่เอา นะครับตอนนี้ถามว่า พลเอกเสถียรเนี่ยได้เลือก พลเอกชาตรีเนี่ยนะครับก็มองได้หลายส่วนก็คือว่าหนึ่ง เป็นการรักษา ขวัญกำลังใจของข้าราชการกระทรวงกลาโหมเองซึ่งมันเป็นหน้าที่ของผู้บัญชา
ซึ่งต้องทำ
ที่ต้องทำเพราะว่าอยู่ๆก็ปล่อยคนอื่นเขาเอาคนอื่นมาข้ามเนี่ยนะขวัญกำลังใจของ
ครับ คือถ้า ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยของกระทรวงกลาโหมก็ต้อง แล้วทำงานไปไง นะผมก็ต้องอยากจะเป็นปลัดกระทรวงกันแล้วทำงานไปเดี๋ยวก็คนอื่นมาลงคนอื่นมาลง
ครับ
ถูกไหมครับอันนี้ ยกเว้นแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนไว้ว่า รองปลัดเนี่ยเกษียณครับสมมติว่ารองปลัดเนี่ยคือรองปลัดเนี่ย มันมีรองปลัด4คนเนี่ยนะฮะมันก็
ครับ
มีอัตราของ
มีอาวุโสต่างกันครับ
คือ ปลัด4คนเนี่ยนะครับปลัดหนึ่งก็เป็นปลัดของกระทรวงเราผมจริงๆก็คือ พลเอกชาตรี
ครับ
แต่อีก3รอง